ทุกคนเคยได้ยินเรื่องดงพญาไฟไหม ป่าใหญ่ที่อยู่ทางภาคอีสาน เคยถูกเรียกว่าป่ามรณะ เพราะใครที่ย่างกรายเข้าไป มักจะหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย คนสมัยก่อน ถ้าไม่มีพรานมือฉมังนำทาง ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป เพราะมีทั้งไข้ป่า สัตว์ร้าย และสิ่งลี้ลับเหนือจินตนาการ ป่าดงพญาไฟขึ้นชื่อว่าเป็นทางสัญจรที่อันตรายที่สุด เพราะนอกจากจะเต็มไปด้วยสัตว์ป่าดุร้ายแล้ว ยังมีสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมาว่า เป็นเจ้าที่เจ้าป่าที่ดุร้าย มีเรื่องเล่าหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน มีชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งห้าคน เป็นพรานป่า พวกเขาได้ยินข่าวว่ามีฝูงวัวกระทิงตัวใหญ่ เดินอยู่ลึกเข้าไปในดงพญาไฟ ราคาของหนังและเถียวกระทิงสมัยนั้น แพงมาก มันคือโอกาสรวยในชั่วข้ามคืน ทั้งห้าคนจึงตกลงกันจะออกล่ากระทิงในครั้งนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องความอันตรายของป่า ดงพญาไฟก็ตาม คืนก่อนจะออกเดินทาง ชายเฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านได้เตือนว่า อย่าเข้าไปลึกเกินไปนะพวกเอ็ง ถ้าได้ยินเสียงคนเรียกตอนกลางคืน ห้ามขานรับเด็ดขาด แต่พวกพรานหนุ่มหัวเราะเยาะ คิดว่าเป็นเพียงเรื่องงมงายของคนแก่ พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าวันแรก ทุกอย่างราบรื่น เจอร่องรอยสัตว์ป่าเต็มไปหมด ทุกคนต่างดีใจที่จะได้ล่ากระทิง คืนที่สอง ขณะที่นั่งผิงไฟอยู่กลางป่า พวกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ ลอยมาตามลม ฮือ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย พรานคนหนึ่งในนั้นช่วยถิดน้อย ลุกขึ้นยืน เสียงคน เดี๋ยวข้าตามไปช่วย แต่พรานอีกคนรีบคว้าแขนไว้ เฮ้ย ไอ้ดำ จะกลัวอะไร แค่คนร้องขอความช่วยเหลือ เขาตะโกนกลับไป อยู่ไหน รอเดี๋ยว ทันใดนั้นเสียงร้องไห้ก็หายไป เงียบสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้นทั้งคืน ทุกคนไม่เป็นอันหลับ ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบแคมป์เป็นวง บางครั้งเหมือนมีเงาคนสูงโปร่ง ยืนอยู่ตรงชายป่า จ้องมองพวกเขา เช้าวันต่อมา พวกเขาพบถิดน้อย นอนตายตาเบิกโพลง ปากอ้าเหมือนจะกรีดร้อง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ร่างกายไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย หลังจากฝังศพเพื่อนเสร็จ ทุกคนตัดสินใจกลับหมู่บ้านทันที แต่ยิ่งเดินกลับก็เหมือนทางวนกลับมาที่เดิม เดินจนหมดแรง แต่ไม่เจอทางออก กลางดึกวันนั้น เสียงร้องไห้กลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้มันดังใกล้เสียจนได้ยินเสียงหายใจ พวกเจ้าจะหนีไปไหน คืนเขามา คนหนึ่งสติแตก คว้าปืนยิงมั่วไปในป่า เสียงปืนก้องสะท้อนตามด้วยเสียงหัวเราะแหลมสูง ดังก้องไปทั่วทั้งดง รุ่งเช้ามีเพียงชายคนเดียวที่รอดกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาเล่าว่าเพื่อนๆถูกบางอย่างในป่า ลากหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีใครเชื่อในตอนแรก จนชาวบ้านออกไปตามหา กลับไม่พบศพใครเลย มีเพียงกองดินเล็กๆ ที่เหมือนเพิ่งถูกฝังใหม่เรียงเป็นวงกลม อยู่รอบแคมป์เก่า ทุกวันนี้ดงพญาไฟยังคงเป็นป่าที่ผู้คนหวาดกลัว ใครที่จำเป็นต้องเข้าไป จะต้องเซ่นไหว้เจ้าที่อย่างเคร่งครัด และไม่ว่าได้ยินเสียงใครเรียก ห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะมันอาจไม่ใช่คน